มาพบกับฮิวโก้ได้แล้วครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับพี่ฮิวโก้ครับ
สวัสดีจ้าน้องอาร์ตโอ้โหพบกันอีกแล้วนะครับ
พบกันอีกแล้วโอ้โหพี่เผลอแป๊บเดียวเข้าวันที่5 พฤษภาคมแล้วนะครับ
ครับ
และรู้สึกวันนี้มันเป็นวันหยุดด้วยใช่ไหมครับเป็นวันพิเศษด้วย
ใช่แล้วจ้าวันนี้เป็นวันหยุดเนื่องจากเป็นวันฉัตรมงคลนะครับ
ฉัตร มงคลใช่ไหมครับพี่
จ้ะใช่แล้วครับ
และวันนี้นะครับรู้สึกว่า เราพบกับแขกรับเชิญดีไหมพี่
ใช่เลยจ้านี่นะครับผู้แข่งขันรับเชิญของเราเป็นนายแบบหนุ่มหล่อกว่าน้องอัดแต่น้อยกว่าพี่ นะจ๊ะเราไปรู้จักกับเขากันเลยครับใครเอ่ย
ครับพบกับแมทธิวดีนครับ
ครับ คุณแมทธิ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วดีนนะครับ
สวัสดีครับพี่ฮิวโก้
โอ้โห
เชิญตรงนี้เลยครับ
ขอบคุณครับ
วันเสาร์อาทิตย์ที่หยุดนี่ไปเที่ยวไหนมาเปล่าครับ
ระวังโดนหางพี่จ้ะ
ผมก็ไม่ได้ไปไหนครับอยู่บ้าน
ครับ
อ่านหนังสือเรียนอะไรอย่างเงี้ย
หาเรียนอยู่ที่ไหนครับ
ม.รังสิตครับ
ม.รังสิตอยู่ปีไหนแล้วครับ
ปีหนึ่งครับ
ปีหนึ่งนะครับแล้วเป็นไงครับน้องแมทธิวงานเดินแบบเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะสนุกหรือเปล่าครับ
ปีหนึ่งครับ
สนุกดีครับผม ก็ทำงานในวงการประมาณปีกว่าแล้วครับ
อ๋อ
สนุกครับโอ้ปีกว่าแล้วแล้วนอกจากงานเดินแบบนี้เคยคิดจะไปทางด้านอื่นบ้างไหมครับอย่างนักแสดงหรือนักร้องอะไรแบบนี้ไหมครับ
ครับ
ผมก็อยากจะลองการแบบเล่นละครเล่นหนังอะไรอย่างนี้ครับเหมือนพี่อาร์ตนะครับ
เล่นละครเล่นหนัง ครับก็อีกหน่อยอีกไม่นานก็คงจะเจอแมทธิวตามจอนะครับแต่ตอนนี้นะครับเราต้องเลือกแผ่นป้ายมินิเกมให้กับทางบ้านนะครับเชิญแมทธิว
ครับ ใช่แล้วจ้ะเอาละครับพี่ให้น้องแมทธิว
ได้ครับ
มาทางนี้นะครับ
เลือกมินิเกมสำหรับน้องๆทางบ้านเลยครับ
ตอนนี้เรามี4แผ่นป้ายนะครับแผ่นป้ายแรกคือข้าวโพดอบกรอบมิกกี้เมาส์ครับ
จ้าเอาละครับ
แผ่นป้ายที่ 2ครับเจฟฟรีย์
ใช่ครับ
ที่3สหวิริยามินิโอเอครับ
Yes sir
และท้ายกรีนัท
กรีนนัทครับ
แล้วครับตอนนี้มาถึงตามแมทธิวกดปุ่มเลือกมินิเกมของวันนี้ครับ
กดเลยครับน้องแมทธิว ปาม
เอาเลยครับปา วันนี้จะได้แก่
เอาละครับมินิเกมวันนี้อยู่ที่ป้ายของ
ของกรีนัทครับ
กรีนนัทแอปเปิลแจ็ค จ้า
Apple Jack
เอาละครับในวันหยุดวันนี้หลายคนคงยังไม่ได้ทานผลไม้เดี๋ยวเรามาเก็บแอปเปิลกันจ้า
เดี๋ยวเราจะกลับมาพบกับช่วงมินิเกมครับ ขอต้อนรับสู่ช่วงมินิเกมของฮิวโก้ครับ สนับสนุนโดยกุลิโกะป๊อกกี้
ครับตอนนี้ก็มี8สายรออยู่นะครับเรามาลุ้นกันดูว่าผู้โชคดีวันนี้จะมีใครบ้าง
เอาละจ้ะมาดูกันเลยครับท่านแรกนะครับคุณนงลักษณ์ทองนพเก้าจากโครงการประชาร่วมใจประหยัดไฟฟ้าครับคุณอัศวินองอาจวานิชนะจ๊ะอยู่ที่กุลิโกะป๊อกกี้ครับคุณนันทวันวัชรพงษ์พานิชจ้ะอยู่ที่โคโดโมะครับคุณเกษมจิตสมพงษ์นะจ๊ะอยู่ที่ M&M นะครับท่านที่5นะจ๊ะอยู่ที่ป้ายของมาม่าคือคุณพันทิพย์โมครัตน์นะครับท่านที่6คุณชวริตพงศ์สุขเวชกุลนะจ๊ะอยู่ที่สกาแคร์ครีมครับคุณชุมพลบุญชูจ้ะอยู่ที่โกโก้ครันช์จากเนสเล่และท่านสุดท้ายนะครับคุณฐานันชมพูจ้ะอยู่ที่น้ำดื่มตราสิงห์ครับ
ครับผมตอนนี้มาถึงตาของแมทธิวที่จะเลือกผู้โชคดีคนแรกเลยครับ
โอเคครับ
กดปุ่มเลยครับ
กดไปแล้วโอ้โหเบาๆก็ได้จ้ะ <laughs> แต่ละพี่กลัวแป้นพี่เจ็บเอาละครับอยู่ที่ป๊อกกี้นะครับคือคุณอัศวินองค์อาจวานิชจากจังหวัดกรุงเทพครับ
แววแวว อยู่ที่พ็อกกี้ สวัสดีครับคุณอัศวินครับชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ฮัลโหลครับ ชื่อบอยครับ
น้องบอย
สวัสดีครับคุณบอยครับตอนนี้อากาศเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ อ๋อ ก็ร้อนนะครับ
ก็ร้อนใช่ไหมครับเรามาทำใจเย็นกับ
ครับ
Apple Jack ดีกว่าครับมินิเกมของวันนี้ครับ
ไปเลยจ้า
ครับโอเคครับ
เอาละครับน้องบอยนะครับจากกรุงเทพจ้ะ หยุดอยู่บ้านในวันหยุดแบบนี้นะจ๊ะก็ร่วมสนุกกับเกมของพี่
นี่คือเครื่องหลอกหลอนอัตโนมัติฮีซาน่าเสียดายที่ทำอะไรแกไม่ได้ แต่ก็ยังนึกว่าจะปลอดภัยนะเจ้าฮิวโก้
โป๊ะ
หนังแม่มดแก แกทำอะไรฮิวโก้ไม่ได้หรอก
ไปเลยครับ สำหรับน้องบอย4ทางซ้าย6ทางขวาเหมือนเดิมนะจ๊ะ
ครับเก็บลูกแอปเปิลให้เยอะนะครับ
กินแอปเปิลวันละผลร่างกายแข็งแรงนะครับ
5ลูกแล้วเทจ้ะไปเลยครับ
ไปเลยครับ
อาจู
หกครับหกครับหกหก
โบโบ จู โบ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 จืดกับ
อยู่ตรงนั้นเลยครับสี่ครับสี่
จืดกับ
หกหกหก
จืดกับ
หก เอาสี่สี่สี่
จู โอ้ไม่ได้นะครับอาจูโอ้นั่นละจ้ะที่
ไม่ทันแล้วหกครับ
อาบูบาจูโด
หกครับ หกครับหกครับหกครับ
ได้3 ลูกนะครับตอนนี้ ลูกที่ 4 จ้า
รับไปอันแล้วครับสี่
อีกลูกหนึ่งครับอีกลูกหนึ่งโอ้อีกลูกหนึ่งจ้า
สี่ครับสี่ครับ
เอาละครับเทครับ
เทเลยนะครับ
เก็บต่อไปครับ แมบ1ลูก ของตะกร้าที่2นะครับ
หกหกครับหกครับ
และก็ตามมาเป็น2ลูก 3 ลูกและ 4 ลูก
สี่ครับสี่ครับ ขวาครับ อยู่ตรงนั้นเลยนะครับ
ลูกสุดท้ายของตะกร้านี้เทเลยครับ
ซ้ายครับ เทเลยนะครับ
โอ้โห
สี่ครับ
เอาละครับ1ลูกแล้วจ้ะ
หกครับหกครับ
2ลูกครับ
สี่ครับ หกครับ
เวลาจะหมดแล้วนะครับเวลาจะหมดแล้วจ้าเวลาจะหมดแล้ว
สี่ครับ
เทเลยครับโอ้โหได้เยอะทีเดียวหมดเวลา
ไปดูกันสิว่าเรา
มาดู
พอดี
ทำคะแนนกันได้เท่าไหร่
ผลกันนะครับ
เห็นกันเลยนะจ๊ะได้ไปทั้งหมด3ตะกร้าครับ
ได้ไป3ตะกร้าครับผมตอนนี้มาถึงผู้โชคดีท่านที่2นะครับเดี๋ยวให้คุณแมทธิวกดปุ่มเลยครับ
โอเคครับเบาๆนะคราวนี้
เบาๆ
ไปแล้วนะจ๊ะท่านที่2จะเป็นใคร
แวววันนี้ได้แก่ มาม่าครับมาม่าอร่อยครับ
มาม่านะครับก็คือคุณพันทิพย์โมครัตน์นะจ๊ะจากจังหวัดนครนายกครับเอาละจ้ะ
นครนายกครับสวัสดีครับ
น้ำตกสวย
สวัสดีค่ะ
ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อเนทค่ะ
ชื่อเน็ต
ครับน้องแนทนะครับ
น้องเน็ตครับพร้อมที่จะเล่นหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วไปเลยจ้า
ไปเล่นเลยครับ
น้องพันทิพย์หรือว่าน้องเน็ตนะครับ จากจังหวัดนครนายกน้ำตกสวย
นี่คือเครื่องหลอกหลอนอัตโนมัติฮีซาน่าเสียดายที่ทำอะไรแกไม่ได้ แต่ก็ยังนึกว่าจะปลอดภัยนะเจ้าฮิวโก้
ฟุด
ต้องเก็บมากกว่า3 ตะกร้านะครับ
หนังแม่มดแก ทำอะไรฮิวโก้ไม่ได้หรอก
ครับ
4ซ้าย6ขวา
เอาละจ้ะ ตาม
กินแอปเปิ้ลวันละผลร่างกายแข็งแรงนะครับ
ปั๊มปั๊มปั๊ม
เก็บเลยครับสีทางตะนั่นละโอ้ยังไม่มีลงมาเลยจ้ะไม่ต้องรีบ
เก็บเลยครับ ขวาครับขวาครับไม่ทันแล้วนะครับซ้ายครับไม่ทันซ้ายอีกทีหนึ่งครับ
เอาละครับเล็งดีๆครับอย่าพลาด อย่าใจร้อนแต่อย่าใจเย็นนะจ๊ะ
ซ้ายครับได้ไปลูกหนึ่งครับซ้ายซ้าย
กำลังดีกำลังดีนั่นแหละครับนั่นแหละครับ2ลูกแล้วจ้ะ
ไม่ทันครับอยู่ตรงนั้นเลยนะครับ
เอาละครับ
อยู่ตรงนั้น
ตำตรามตระดำ
ทราบไปแล้วนะครับ
ตำตรามตระดำตำ
ซ้ายครับซ้ายครับซ้ายครับ
ปั๊บปั๊บ
ไม่ทันครับ
อาจารย์ไม่ทันอาจารย์อบหน้า3
อยู่ตรงนั้นเลยนะครับ
เม็ด เอาละครับ
ซ้ายครับซ้าย
โอ้ได้อีกแล้วจ้ะอีกลูกเดียวนะครับอีกลูกเดียวนะจ๊ะ
ได้อีกลูกหนึ่งนะครับ
ต้องให้ได้มากกว่า3ตะกร้านะครับถึงจะได้เข้าไปรอบ
ซ้ายครับไม่ทันครับซ้ายอีกทีหนึ่งครับ
เทเลยครับ
ทันครับเทเลยครับ
นั่นแหละจ้ะครบแล้วครับ1ลูก
ขวาครับขวาครับขวาโอ้ไม่ทัน
and two apples two apples
ซ้ายครับซ้าย
and three apples three apples
ซ้ายครับซ้ายครับ
ลูกที่4จ้าเวลาจะหมดแล้วครับเวลาจะหมดแล้วจ้าด่วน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 เลยค้รับด่วนเลยโอ้โหเทไปก่อน
ซ้ายครับ โอ
ไปดูกันสิว่าเราทำคะแนน
ซะแล้วนะครับหมดเวลาพอดี
หมดเวลาแล้วครับ
กันได้เท่าไหร่
ได้ไปทั้งหมดแตรน1ตะกร้ากับอีก4ผลนะครับโอ้โหเพราะฉะนั้นผู้ชนะก็คือน้องบอยครับ
ใช่แล้วครับ น้องบอยนะครับก็รับนี่ไปนะครับ
ครับสำหรับน้องเน็ต
อ๋อน้องแนทขอโทษครับน้องแนทได้ตุ๊กตาฮิวโก้ครับเห็นไหมครับน่ารักเชียวและ
ใช่แล้วจ้ะ ครับ
ได้นาฬิกาจากสกาแคร์ครีมนะครับ
ครับ
ขอชูให้ดูหน่อยนะครับและสายอีก 6สายที่โทรมาเล่นในวันนี้นะครับยังได้รับเสื้อจากพี่ฮิวโก้นะครับ
จ้ะ ใช่ครับวันนี้สีน้ำเงินกับ
นี่แน่ มีลายเซ็นด้วย
สเก็ตบอร์ดและนี่ลายเซ็นของพี่นะจ๊ะห้ามปลอมทีเดียวน้องๆ100คนแรกนะครับที่โทรศัพท์เข้ามาสมัครพี่ก็ยังคงแจกเกม
ว้า
Hit Cap อยู่นะครับป่านนี้คงได้กันทั่วประเทศแล้วนะจ๊ะส่งให้จากข้าวโพดอบกรอบตรามิกกี้เมาส์ครับ